สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูทีมงานแก้วสง่า เจอกับ Sany sy215c Super ACE เออ อยู่ก็ใส่กีตัก หน้าฝนน้องหน้าฝน ยังลุยงานต่อ โอ้ นี่ครับ ขุดอ่างเก็บน้ำ ซีรีส์ 500 <laughs> JO เอ๊ะ น่าจะ 8C นะ ส่วน Sany นะ CM50 ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวถามตัว ACE นี่ จะถามก่อนว่ากี่ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงการบินสูงไหม <laughs> อ่ะ เรียบร้อยครับ ไป ทางชันๆ จัดให้ครับ เออ ผ่านครับผ่าน โอ้ ฝนมาเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวหลบ อึ๊บ โอ้ มาดองอาจจริงครับ เดี๋ยวเช็คชั่วโมงให้ดูนะ ฝนจะมาแล้ว ร็อกครับ ร็อก <laughs> ร็อกกี้ครับ 195 เออ เมฆเริ่มจะมืดแล้ว ช่วงนี้พายุเข้าครับ โอ้ ภาคเหนือก็ ตอนนี้พะเยา พะเยานี่ น้ำทะลักมาแล้ว เชียงรายนะ ก็ภาคเหนือนี่น้ำท่วมครับนะ อีสานก็ยัง โซนบุรีรัมย์ยังแล้งอยู่ครับนะ ยังได้อยู่ แต่ก็ตกทุกวันเหมือนกันพี่น้อง แต่ยังทำงานได้แล้วก็ไม่ท่วมครับ อ่ะ ชมไปบ่นไปกับชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ส่วน Sany sy215c Super ACE ก็ลุยงานต่อ เอา ร็อก ร็อก 195 ครับ อู่สวนศักดิ์ เออ อันนี้ร็อก อันนี้ก็ร็อกยุคแรกๆ เลยนี่ นี่น้ำฝนนะครับ ฝนลงมาก็ต้องขุดไปเรื่อยๆ ครับนะ <laughs> เอ๊ะ สูบน้ำออกได้ เอาร็อก โอ้โห เออ วันนี้ <laughs> ยังไง ยังไงนี่ โอ้โห เอาเครื่องดื่มมาให้ก่อน เป๊ปซี่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับบักเก็ตของเขา เอาร็อกครับ พอยิ่งยง เออ ร็อกคันนี้นี่สุดๆ แล้วครับ โอ้ เสี่ยบอล เสี่ยบอลขับ เด็กกล้าหัวลาย ต้องเร่งงานหน่อยครับ เร่งงานหน่อย เอ้ย เอ้ย ทางนี้ ทางนี้ มา <laughs> ทางนี้ ทางนี้ เอานี่หลายๆ <laughs> ตรงนี้ เอาถึงไหม โอเค จะถอยมามุมนี้ครับ ไม่เป็นไร นี่ก็ 195 ครับ เออ ฝนน่าจะมาช่วงเย็นๆ ครับ สองปุ่ม มิตซูบิชิ CM50 ครับ 158 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ สี่สูบ เทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ มิตซูบิชิ ปั๊มคาวาซากิ K7V ตัวเดินคายาบ้า ไวเทค 80 เซนครับ โรลเลอร์ 8 ตัว แคเรีย 2 การ์ดข้างละตัว ยังรออยู่ครับไอ้หนุ่มตี๋ อ้าว จะไหวไหม 195 เสี่ยบอล เอา เอ้ย สบายๆ ครับ โอ้ เล่นสุดบูมเหมือนกัน นี่ก็ถือว่าเป็นรถใหญ่นะ 22 ตันนะ อ๋อ โอ้ ป๋าแกขับ 6,700 ชั่วโมงครับคันนี้ อ๋อ ตัวนี้ 7E ครับ 7E 7E นี่ห้าสูบครับนะ นี่ต้องไปอยู่ข้างหน้าซะหน่อย 6,700 ชั่วโมงก็ยังเปรี๊ยะอยู่ครับ ดูแลโดยแม็ก Sany นะครับ โอ้ นี่อู่สวนศักดิ์ ตัว 7E ซีรีส์ 500 ครับ 5 สูบ คอมมอนเรล หนุ่มตีจัดเต็มครับ <laughs> ซูโตโมอยู่ฝั่งโน้น เรื่อยๆ พี่น้อง หน้าฝน ช่วงเช้าก็จะวิ่งไม่ค่อยได้ วิ่งสายๆ หน่อย <laughs> โอ้ รู้สึกว่าฟันจะหายคะ อันซีกหนึ่ง เอ้า 210 ครับ ยาง 8.25 R16 เอ้ย โอ้ วิวตรงนี้สวยจัด บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับ เสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก หลอดไฟ LED จอก็จอรุ่นแรกจะเป็น LED แล้วปัจจุบันเป็นทัชสกรีนนะครับ 204 กับ 205H DPC นะครับ แล้วก็ 140 ดูแลโดยแม็ก Sany ก็ไปไหนมาไหนก็เจอครับนะ สำหรับ Sany อ๋อ มาดูคันหล่อซะหน่อย <laughs> อ๋อ เดก้าน้อง อิซูเดก้า เดก้าแต่แต่งเป็นจิก้าด้วยว่ะ เดก้า ตัวนี้ก็น่าจะ 4HK น้อง 4HK 1 เนาะ แล้วจะมี 4HK 6HK อ๋อ สองอุ้มครับ ค่าเหนื่อยก็น่าจะไม่แน่ใจเที่ยวเท่าไหร่สำหรับหกล้อนะครับ ดูผลงาน โอ้ น้ำเข้ามาเยอะเลย โอ้ เสียงปั๊มไม่มีดัง เครื่องก็มีแต่มิตซูก็จะดัง ดังไม่กระหึ่มนะครับ ตามสไตล์ของเขา FXZ 360 ภาษาคนเขียนไว้นะ ก็อาจจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น 4HK 4HK ก็ 6HK ครับ เอ้า สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ต้องการ Sany กับแม็ก Sany ครับ หรือว่าสอบถามได้ 6,700 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ